ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับเป็นการแข่งขัน LA FRANC FBT Open นะครับ สองพันยี่สิบสาม นะครับระหว่างทีมพิชยนันท์หนึ่งนะครับ คือท่านเรือ ที่เรืออากาศตรีนะครับ ไพฑูรย์จอมคำสิงห์นะครับ แข่งขันกับเค้กท่าปาบนะครับ ก็คือน้องทรีรัชตะคำดีนะครับ โอ้โหวันนี้ อดีตทีมชาติครับพบกับทีมชาติชุดปัจจุบัน นะฮะความเก๋า กับความสด โอ้โหวันนี้นะครับต้อง มาชมกันครับ นี่นะครับ นะครับนี่ก็เป็น เที่ยวแรกนะครับ เป็นการแข่งขันในเที่ยวแรกนะครับคะแนนตอนนี้ยังศูนย์ต่อศูนย์อยู่นะครับ โอ้โหลูกนี้ครับ รัชตะคำดีหรือน้องทีนะครับทีมเค้กท่าปาบนะครับ โอ้โหเก็บแต้มเข้าไปได้ครับ สำหรับ กรรมการผู้ตัดสินนะครับผู้ตัดสินคู่นี้นะครับก็เป็น ท่านดนัยทรัพย์สินนะครับ โอ้โหเข้าลูกนี้ครับสวยงามครับ โอ้ยผิดนิดเดียวครับลูกนี้ครับพิชยนันท์ สามครับ โอ้โหลูกนี้กะเป้าครับ อ๋อครับต้องเดินไปดูครับ เอาครับเข้าไปลูกนี้อืม ความสดครับของนี่ครับ นักกีฬา อย่างรัชตะคำดีโอ้โหสองคะแนนครับตอนนี้ในสนาม และลูกที่สามก็ อืมไม่มีปัญหาครับ สำหรับการแข่งขัน LA FRANC FBT Open นะครับสองพันยี่สิบสาม ตอนนี้คะแนนเป็น อ่าไปเป็นหกแล้วครับ โอ้โหเข้ามาตรงนี้สวยงามครับ เอาครับ ลูกนี้ครับไพฑูรย์จอมคำสิงห์โอ้โห จอดครับ โอ้โห แหมเอาครับนี่เขาเรียกว่าความเก๋านี่ยังอยู่ครับ เอาคืนครับลูกนี้ตีติดคืนครับ น้องที สำหรับการแข่งขันในครั้งนี้นะครับก็ทำการแข่งขันที่สวนกมลนะครับ โดยผู้ให้การสนับสนุนนั้นคือบริษัท เอฟ บี ที ครับ ฟุตบอลไทยสปอร์ติ้งกู๊ดนะครับผู้ผลิตลูกเปตองลาฟรองครับ โดยท่านกมลโชคไพบูลย์กิจนะครับท่านประธาน เอาครับ โอ้โหติดคืนอีกแล้วครับ แหมจังหวะนี้ครับ รัชตะคำดีแต่หมดแล้วครับ นะครับไพฑูรย์จอมคำสิงครับ หรืออบูลของน้องๆครับ เข้าลูกนี้อืม เป็น โอ้โหนิดเดียวครับ เข้าขาดไปนิดนึงครับ เอาลูกนี้ไปอยู่หน้าเป้านิดหน่อยครับ และท่านรองประธานกรรมกรรมการนะครับคุณมนชัยโชคไพบูลย์กิจนะครับ แล้วก็ท่านกรรมการผู้จัดการนะครับคุณปวีณาโชคไพบูลย์กิจนะครับ มาดูเกมกันต่อครับ พิชยานันท์ ไพฑูรย์จอมคำสิงโอ้โห ติดครับ ตีติดอยู่ในสนามตอนนี้ นี่เรียกว่าความเก๋าครับ มาดูรัชตาคำดีครับ น้องทีลูกนี้ โอ้โหทีติดคืนโอ้โหครับ แหม อากาศตอนนี้ก็ค่อนข้างร้อนเนี่ย ก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับ ท่านนายกสมาคมกีฬาเปตองนะครับ แห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีครับโอ้โหลูกนี้คัดเหลี่ยมครับ โอ้โห ตีแบบ ครึ่งใบครับ โอ้สวยงามครับ น้องทรีครับ จะทำอย่างไรครับใบสุดท้ายในมือลูกนี้ดรอปขึ้นมา อ่าสวยครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ เรามาพบกันอาจจะช้าไปนิดนึงครับ เอาวงมาลูกนี้โอ้โห ต่ำครับ โอ้น่าจะเสียอีกหนึ่งคะแนนนะครับ โอ้เค้กท่าปาบครับมาแรงจริงๆครับ นี่ครับ น้องทรีรัชตาคำดีนะครับ โอ้สวยครับ สำหรับรัชตาคำดีนี่ก็เป็นนักกีฬาชุด ซีเกมนะครับ ใน ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับที่กัมพูชา ในเดือนพฤษภาคมนี้ครับ อืมต่ำครับ ว่าที่เรือกตรีไพฑูรย์จอมคำสิงห์ครับ อดีตนักกีฬาทีมชาติไทยครับ ลูกนี้ จะซ้ำหรือเปล่าครับ อ้าวสวยครับ อืมแต่โดนแล้วมันไม่ตายครับ ต้องเข้าครับ นี่ครับ ลูกเข้าของไพฑูรย์จอมคำสิงห์นั้นต้องบอกว่า เนียนครับ เข้าวงมาลูกนี้อ้าวโดนนี่ครับ โอ้โหน่าจะสองแล้วครับ อือหือเป็นสามแต้มครับ เสียเต็มเลยครับจังหวะนี้ เอาครับ แหมสำหรับรัชตะคำดีนี่ มาแรงครับ ช่วงนี้นี่สดครับเนื่องจาก เก็บตัวทีมชาติไทยนะครับชุด ซีเกมนะครับ เข้าลูกนี้อ่าสวยงามครับ สำหรับสนามก็สวยงามเลยครับเป็นสวนกมลนะครับ เอฟ บี ที อ้าวเอาแล้วครับ มาแล้วยังดีกว่ามาช้าครับ มาช้ายังดีกว่าไม่มาครับ ยังเปลี่ยนอยู่ครับ นี่ก็เป็นรอบสิบหกคนสุดท้ายนะ สำหรับการแข่งขัน ลาฟลอง เอฟ บี ที Open สองพันยี่สิบสาม สวยครับลูกนี้ นี่เขาเรียกว่าความเก๋าครับ ความเก๋ายังอยู่ครับ สวัสดีผู้ชมทั้งเจ็ดสิบท่านด้วยนะครับ แต้ม ตอนนี้นะครับ เค้กท่าปาบนำอยู่ สิบเอ็ดต่อศูนย์นะครับ สวัสดีคุณแบ็กแมนนะครับสวัสดีคุณกบกระโดด คุณสุกันนะครับ แล้วก็ทุกๆท่านเลยนะครับ ไม่ได้พบกันนานครับ โอ้โหสามครับ โอ้โห นี่ครับ โอ้โหสามคะแนนครับ โอ้สวยงามครับเริ่มมาแล้วครับ เอาเปลี่ยนครับ สวัสดีคุณวิทยวัฒน์คุณอนุชา คุณชูชัยคุณไม้นะครับแล้วก็ทุกท่านเลยนะครับทั้งหนึ่งร้อยท่านตอนนี้นะครับ นักกีฬาของทั้งสองทีมนะครับทีมพิชยนันท์ก็เป็นพันจ่าอากาศเอก ไพฑูรย์จอมคำสิงห์นะครับหรือว่าที่เรืออากาศตรีไพฑูรย์นะครับ หรือน้องๆเรียกอาบูลครับ ส่วนทีมเค้กท่าปาบนั้น เป็นน้องทรีครับ รัชตะคำดี นี่ครับ โอ้โหเต็มเลยครับ ส่วนกรรมการผู้ตัดสินของเรานะครับก็เป็นท่านผอ.ดนัยทรัพย์สินนะครับ ควบคุมการแข่งขัน คู่นี้ครับ ต้องเข้าแล้วครับลูกนี้ สวยงามครับ ใบสุดท้ายของน้องทีครับ นักกีฬาทีมเค้กท่าปาบครับ การแข่งขันในครั้งนี้นั้นเป็นการแข่งขัน ในประเภทเดี่ยวนะครับเดี่ยวชายเดี่ยวหญิงเดี่ยวยุวชนชายยุวชนหญิง โอ้โห เรียบร้อยครับ ก็ นักกีฬาทั้งสองทีมนะครับก็จบลงไปแล้วครับ เป็นทีมเค้กท่าปาบนะครับก็สามารถเอาชนะพิชยนันท์ไปได้ ด้วยคะแนนสิบสามต่อสามนะครับ ก็ความสดก็บทความเก่าไปครับแต่เสือก็ยังไม่ทิ้งลายนะครับสำหรับ อดีตทีมชาติไทยนะครับวันนี้นะครับเราอยู่กันที่สวนกมลนะครับ สวนกีฬากมล เอฟ บี ที นะครับโดยบริษัท เอฟ บี ที เนี่ยครับของท่าน ประธานกรรมการท่านกมลโชคไพบูลย์กิจนะครับ คุณปวีนาโชคไพบูลย์กิจนะครับกรรมการผู้จัดการ และคุณมนชัยโชคไพบูลย์กิจ รองกรรมการผู้จัดการนะครับ บริษัท เอฟ บี ที ฟุตบอลไทยสปอร์ติ้งกู๊ดจำกัด นะครับผู้ผลิตและจัดจำหน่ายนี่ครับลูกเปตองลาฟรองนะครับและอุปกรณ์การกีฬาทุกชนิด นะครับไม่ว่าจะเป็นลูกฟุตบอล เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายต่างๆนะครับซึ่งบริษัท เอฟ บี ที นั้นก็สนับสนุน ทางสมาคมกีฬาเปตองแห่งประเทศไทยมาเสมอนะครับ ก็เดี๋ยวรอชมในคู่ต่อไปนะครับ ส่วน ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับขอบพระคุณนะครับ ท่านไกรศรีกนสูตรนะครับท่านนายกสมาคมกีฬา เปตองแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะครับ ท่านรองเลขานะครับ วันนี้ท่าน ทุกท่านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านอุปนายก ท่านเลขาธิการนะครับ ท่านรองเลขานะครับก็ มาร่วม กิจกรรมมาร่วมพิธีเปิดต่างๆด้วยนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันนะครับเดี่ยวหญิงเดี่ยวชายก็จะถ่ายถ่ายวนไปให้ ชมนะครับ สำหรับการแข่งขันในแต่ละรอบละรอบนั้นนะครับ เนื่องจากเมื่อเช้านั้นมีกิจกรรม มีพิธีเปิดนะครับแล้วก็ ค่อนข้างที่จะ กระชั้นชิดนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ชมต่อไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับและกดติดตามเพจ สมาคม petanquethai ไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราพบกัน ในช่วงนี้เพียงเท่านี้ก่อน นะครับ แล้วกลับมาพบกันใน คู่ต่อไปนะครับว่าเราจะถ่ายทอดคู่ไหนให้ชมนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับ หากมีสิ่งหนึ่งประการใดนะครับที่ผิดพลาดนะครับ ก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ